ยอดยุทธพ่อทุกสถาบัน ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้ นี่ โรงฝึกของท่านปรมาจารย์ยี่ดูเงียบเหงาจัง บรรยากาศในตอนนี้ไม่เหมือนกับโรงฝึกที่เราเคยรู้จักเลยจริงๆ เฮ้อ ทั้งที่พ้นขีดอันตรายแล้วแต่ก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมา ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปคงไม่ดีแน่ ท่านปรมาจารย์ยี่คะ พวกข้าสำนักชิงชาและสำนักเป่าเฟิงได้ทำภารกิจตามที่ท่านมอบหมายไว้ลุล่วงเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนผู้ก่อเหตุทำร้ายลูกศิษย์ของท่านก็คือประธานสมาคมผิงเจียงตามที่ท่านคิดจริงๆ บทลงโทษหลังจากนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านแล้วค่ะท่านปรมาจารย์ ท่านอาจารย์ยี่ เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดน่ะไม่เพราะข้าคนเดียวลูกชายของข้าไม่เกี่ยวอะไรด้วย ดังนั้นแล้วความผิดทั้งหมดนั่นข้าขอรับมันไว้แต่เพียงผู้เดียว ฮะ นี่ท่านปรมาจารย์ยี่อยากจะจัดการด้วยตัวเองเลยเหรอเนี่ย เพื่อศิษย์ในสำนักแล้วเขายอมที่จะเปิดเผยตัวตนและพลังที่แท้จริงที่ปกปิดมาตลอดเลยงั้นเหรอ ได้โปรดเถอะข้าแค่เพียงคนเดียวขออย่าได้ทำอะไรลูกชายของข้าเลยลูกชายของข้าก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยได้โปรด ใช่แล้วข้าไม่เกี่ยวนะข้าไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้เรื่องอะไรสักนิดท่านพ่อนะเป็นคนส่งเหล่านักฆ่ายอดฝีมือพวกนั้นไปเองทั้งหมดนั่นนะก็เป็นเพราะว่าเขากลัวว่าตำแหน่งทางการค้าของสมาคมการค้าเป่าเฟิงจะได้ดิบได้ดีกว่าก็เลยตัดสินใจจะฆ่าท่านเพื่อผลประโยชน์นะ เลวที่สุด เหมาหลิน แม้ว่าเจ้าจะร่ำรวยมหาศาลแต่เจ้ามันชั่วช้าต่ำทรามไม่ต่างอะไรไปจากขยะชั้นต่ำลูกศิษย์ของข้ายังเป็นเด็กไร้เดียงสาไม่รู้ความแท้ๆแต่เจ้าก็ยังกล้าทำร้ายเขาได้ลงคอ ดังนั้นแล้วแม้ว่าเจ้าจะขอร้องข้ามากแค่ไหนแต่เลือดก็ต้องล้างด้วยเลือดข้าจะทำให้เจ้าได้รับรู้ถึงความรู้สึกของข้าบ้างก่อนแล้วกัน ไม่นะ ได้โปรดเถอะเรื่องทั้งหมดนี่เป็นความผิดของข้าจริงๆอ่ะแล้วในตอนนั้นเจ้าคิดบ้างหรือเปล่าว่าลูกศิษย์ของข้าไปเกี่ยวข้องอะไรกับเจ้ากัน ท่านพ่อแต่ว่าท่านพ่อบอกกับข้าว่าในโลกใบนี้ไม่มีสิ่งไหนที่ท่านทำให้ข้าไม่ได้กันนะตอนนี้ท่านจะยืนดูข้าตายหรือยังไง ท่านเคยบอกกับข้าไม่ใช่หรือไงว่าข้าคือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในโลกใบนี้นะรีบทำอะไรเข้าสักอย่างสิ ข้ายังไม่อยากตาย ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยเถอะข้าผิดไปแล้วเรื่องทั้งหมดที่ข้าทำลงไปก็เป็นเพราะว่าท่านพ่อสอนสั่งให้ข้าทำได้โปรดได้โปรดเถอะข้ายังไม่อยากตาย เนี่ยเอาหัวมองต้องไม้ ทางอาจารย์ยี่ได้โปรดให้ข้าได้ชดใช้ด้วยชีวิตของข้าเถอะ
ไม่นะท่านพ่อฮะ ท่านอาจารย์ยี่ได้โปรดปล่อยท่านพ่อกับพี่ชายของข้าไปเถอะนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดข้าขอรับผิดชอบเอง
ท่านอาจารย์ยี่ขอร้องละลูกของข้าไม่ผิดจริงๆเห็นแก่ลูกสาวของข้าแล้วได้บอกทั้งเมตตาไว้ชีวิตพวกเขาเถอะ หยงเอ๋อลูกรัก พ่อขอโทษ ช่วงชีวิตหลังจากนี้ไปพ่อขอฝากเจ้าดูแลพี่ชายของเจ้ารวยนะ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี่นะพ่อขอชดใช้มันด้วยชีวิตของพ่อเอง
ท่านพ่อ
<laughs> ยินดีด้วยนะขอรับท่านอาจารย์ยี่ <laughs> ตอนนี้นะท่านแก้แค้นได้สำเร็จแล้วเพราะงั้นตอนนี้ขอท่านปล่อยข้าไปเถอะ <laughs> อย่าหาว่าข้าโหดร้ายเลยนะแต่ข้าต้องขอทำตามสิ่งที่ข้าได้บอกเอาไว้ ว่าข้าอยากจะได้หัวของคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ น่าเสียดายที่หัวของเจ้ามันมีราคาที่ถูกเกินกว่าค่าจ้างที่ข้าจ่ายไป แล้วถ้าเกิดในวันนั้นคนที่โดนทำร้ายเป็นข้าพวกเจ้าจะยังปล่อยข้าไปอยู่อีกไหม ขอโทษด้วยนะแม่นาง หลังจากนี้ ถ้าเกิดว่าเจ้าจะโกรธจะเกลียดข้าหรืออยากจะล้างแค้นข้าข้าก็ยินดี
ท่านอาจารย์ยี่ ได้โปรดเถอะ พี่ชายของข้าน่ะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องที่ลูกศิษย์ของท่านโดนทำร้ายจริงๆ ในส่วนของสมาคมการค้าผิงเจียงเองก็เช่นกัน ในเมื่อวันนี้พ่อของข้าตายไปแล้วสมาคมการค้าผิงเจียงก็ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตระกูลเหมาของพวกเราอีกต่อไป นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าหยุนเอ๋อจะไม่ขอมารบกวนท่านอีก
<laughs> หยุนเอ๋อ <laughs> กลับบ้านแล้วเหรอ <laughs> แล้วท่านพ่อไปไหนล่ะ <laughs> ทำไมท่านพ่อไม่กลับบ้านกับพวกเราด้วย แล้วแบบนี้ใครกันจะเอาเงินให้ข้าไปซื้อขนม <laughs> เจ้ามีเงินหรือเปล่าเจ้าช่วยซื้อให้ข้าหน่อยสิ <laughs> ข้าอยากกินลูกอม ด้วยเหตุนี้สมาคมการค้าผิงเจียงจึงได้ล่มสลายอย่างสมบูรณ์ จงฉิง ข้าสัญญา ว่าข้าจะหาทางทำให้เจ้าฟื้นขึ้นมาให้ได้ สำนักทลายสวรรค์ ค่ายกลนี่มันอยู่หยุนเกิดอะไรขึ้นกับพวกเจ้ากันน่ะ
ท่านอาจารย์ได้โปรดหนีไปสำนักทลายสวรรค์นี่ไม่ได้จัดการง่ายๆเหมือนที่พวกเราคิดไว้
โอหังซะจริงเลยนะเป็นแค่เพียงสำนักชิงชาเล็กๆเจ้ากล้าดียังไงถึงได้มาบุกโจมตีสำนักทลายสวรรค์ของข้ากัน ท่านอาจารย์ของคนนั้นคือกล้าดียังไงกันฮะ พลังระดับนี้มันระดับปราณชั้นจักรพรรดินี่นะสำนักทลายสวรรค์นี่ช่างน่ากลัวจริงๆขออภัยด้วยแต่ว่าข้าขอทราบนามของท่านได้หรือเปล่า ข้ามีนามว่าเย่เปย เป็นเย่เป่ยคนนั้นเองเหรอนี่ได้ยินมาว่าเมื่อ10 ปีก่อนจู่ๆคนนี้ก็มีชื่อเสียงขึ้นมาในเมืองหนานชาใครๆต่างก็รู้กันดีว่าคนคนนี้คือยอดอัจฉริยะที่สามารถบรรลุระดับขั้นปราณราชันได้ตั้งแต่อายุ 20 ปีเท่านั้นแต่แล้วจู่ๆคราวๆของเขาก็เงียบหายไปและไม่เคยมีใครได้พบเห็นเขาอีกเลยในเมืองหนานชาแต่กลับกลายเป็นว่าคนคนนี้ได้มาหลบซ่อนตัวอยู่ที่สำนักทลายสวรรค์แห่งนี้ แถมนอกจากนี้เรื่องราวในตอนนั้นผ่านมาได้เพียงแค่10 ปีระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่นี้แต่เขาสามารถบรรลุระดับพลังจากขั้นราชันมาอยู่ในขั้นจักรพรรดิแล้วงั้นเหรอความสามารถของคนคนนี้ช่างน่ากลัวซะยิ่งกว่าปีศาจซะอีกไม่อยากจะคิดเลยว่าในอีก20 ปีข้างหน้าต่อจากนี้จะมีใครในเมืองหนานชาแห่งนี้สามารถจัดการกับเขาได้อีกหรือเปล่าโอ้ รู้จักข้าด้วยงั้นเหรอ ดีถ้างั้นก็จงตายด้วยน้ำมือของข้าผู้นี้ซะเถอะ ข้าต้องขอประทานอภัยด้วยจริงๆสำนักชิงชานของข้าไม่ได้อยากจะทำเช่นนี้แต่ว่ามีคนที่อยู่ระดับผู้อาวุโสของสำนักท่านเข้ามาสร้างความวุ่นวายในเมืองของพวกเราได้โปรดเถอะขอได้โปรดท่านจงพิจารณาด้วยเถอะว่าสิ่งใดผิดสิ่งใดถูกพวกข้าไม่ได้เป็นต้นเหตุของเรื่องที่เกิดขึ้นนี่แล้วเหตุใดท่านจึงต้องใช้พลังของท่านปกป้องคนกระทำความผิดกันด้วยเจ้ากล้าทำร้ายผู้อาวุโสทั้งสามของสำนักข้ายกกองทัพมาบุกประชิดถึงหน้าสำนักของพวกข้าแล้วยังมีหน้ากล้ามาถามหาถึงความยุติธรรมกับข้าอีกงั้นเหรอ จากมุมมองของข้าแล้วนั่นคนที่สมควรตายมันก็คือพวกเจ้าอยู่ดีนั่นแหละถ้าอย่างนั้นแล้วข้าเองก็คงต้องขอล่วงเกินท่านแล้วล่ะขออย่าได้ถือโทษโกรธข้าเลยก็แล้วกันเฮ้ยจ้า <laughs> การโจมตีระดับต่ำแบบนั้นมันใช้ไม่ได้ผลกับข้าหรอกนะ อะไรกัน อยู่เพียงแค่ระดับปราณราชันขั้นต้นแต่สามารถโจมตีทะลุผ่านเข้ามาได้อย่างนั้นเหรอ <laughs> เข้าใจแล้วเป็นเพราะมีดหั่นผักเล่มนั้นที่อยู่ในมือของเจ้าอย่างนั้นสินะ อาวุธที่อยู่ในระดับเซียนเทพนั่นนะไม่ใช่สิ่งที่ขยะชั้นต่ำอย่างพวกแกสมควรจะใช้มันหรอกนะ มีเพียงแต่ข้าเย่เป่ยผู้นี้นี่แหละที่สมควรจะได้ใช้มันเฮ้ย <laughs> แย่ละต่อให้เรามีศาสตราวุธของท่านปรมาจารย์ยี่อยู่ก็จริงแต่ระดับพลังของเรายังอยู่เพียงแค่ปราณราชันเท่านั้นนั่นหมายความว่าเรามีระดับที่ห่างจากคนคนนี้ถึงหนึ่งขั้นเลยทีเดียว
ท่านอาจารย์
<laughs> มีดเล่มนี้เป็นของข้าแล้วเอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะมีดเล่มนั้นน่ะเป็นมีดที่ท่านปรมาจารย์ที่ข้าเคารพรักมอบมันมาให้กับข้าถ้าเกิดว่าเจ้าขโมยมันไปและไม่ได้รับอนุญาตจากท่านผู้นั้นแล้วเราก็ท่านปรมาจารย์จะต้องโกรธมากแน่ๆและเมื่อถึงตอนนั้นแล้วแม้แต่สำนักทลายสวรรค์ของเจ้าเองก็ไม่อาจรับมือกับพลังของท่านปรมาจารย์ได้แน่ท่านปรมาจารย์งั้นเหรอ เห็นว่าคุยโวโอ้อวดเอาไว้นักหนาไหนขอข้าดูหน่อยก็แล้วกันว่ามีอยู่จริงตามที่เจ้าบอกหรือเปล่า โอ้ มีอยู่จริงด้วยสินะ แต่ดูๆไปแล้วก็ไม่เห็นจะแข็งแกร่งเท่าไหร่เลยนี่นะ อยากรู้จริงๆเลยล่ะว่า ถ้ามีดเล่มนี้ได้เฉือนลงบนร่างกายของมันแล้ว มันจะเป็นยังไงกันนะ แต่มาคิดๆดูแล้ว ถ้าหากว่าใช้ประโยชน์จากเจ้านั่นก็น่าจะคุ้มค่ากว่าการฆ่ามันทิ้งล่ะนะ ดีล่ะ เห็นทีคงจะต้องไปขอยืมอาวุธจากเจ้านั่นอีกสักอันสองอันสักหน่อยแล้วล่ะ แล้วหลังจากนี้สำนักทลายสวรรค์ของข้าก็จะได้กลับมายิ่งใหญ่ในยุทธจักรอีกครั้ง จงเน่าตายอยู่ที่นี่กันไปซะเถอะไอ้พวกขยะเอ้ยว้า จากที่ดูความทรงจำของไอ้ตาแก่นั่นแล้วก็น่าจะเป็นที่นี่งั้นสินะ อะแบะแบะอะแบะแบะแบะอะแบะอะแบะแบะ อะไรกันล่ะเนี่ย แม้แต่ป้ายยันศิลปะพวกนี้ก็ยังเป็นของปลอมอย่างนั้นเหรอ และทำไมไอ้ตาแก่นั่นถึงได้ตื่นตาตื่นใจกับรูปภาพพวกนี้กันนัก ไม่มีแม้กระทั่งออร่าที่ปลดปล่อยออกมาเลยสักนิด ดูๆไปแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับภาพวาดชั้นต่ำทั่วไป ที่ดูจะไปวัดไปวาได้ก็มีแต่แร่ผลึกสวรรค์ก้อนนั้น ที่เหลือก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีเลยสักอย่าง ไอ้แก่เวรนั่นคงจะแก่แล้วเลอะเลือนคิดเป็นตุเป็นตะไปเองว่าไอ้เจ้าปรมาจารย์อะไรนั่นมีฝีมือมากมาย ที่ไหนได้ ที่แท้ก็แค่เขียนเสือให้วัวกลัวเท่านั้นเองนี่นะ ดีละในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วศาสตราวุธทุกชิ้นในที่แห่งนี้ก็จะได้กลายเป็นของข้าแบบง่ายๆ แต่ว่าอุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกลแท้ๆกลับไม่ได้เจอหน้าค่าตาของเจ้านั่นจะให้ขโมยของกลับไปเงียบๆแบบนี้มันก็ไม่สนุกนะสิ ดีละถ้าเกิดว่าเจ้าอยากเสแสร้งแกล้งทำให้โรงฝึกมันเงียบเป็นป่าช้าถึงขนาดนี้แล้วล่ะก็ข้าจะทำให้โรงฝึกนี่คึกคักขึ้นมาเอง จิตสังหารนี่มันผู้ที่อยู่ในระดับปานชั้นจักรพรรดิอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยช่างเถอะนอนต่อดีกว่า นี่เจ้านะเจ้าจะเคาะเรียกหาอะไรกันนักหนา <laughs> กะไว้อยู่แล้วเชียวในความทรงจำนั่นเรามองไม่เห็นระดับพลังมันเลยสักนิด แม้แต่ตอนนี้เองก็ด้วย นี่เจ้านะเจ้าคือเจ้าของโรงฝึกแห่งนี้ใช่ไหม วันนี้ข้ามาที่นี่เพื่อมาถล่มสำนักของเจ้า ถล่มงั้นเหรอ หมายความว่ายังไงกันน่ะที่ว่าถล่ม <laughs> ก็หมายความว่าเจ้ากับข้ามาสู้กันเพื่อตัดสินว่าใครแพ้ใครชนะ โดยมีโรงฝึกนี่เป็นเดิมพันยังไงล่ะ อะไรกัน แค่พูดแค่นี้ก็ของขึ้นแล้วเหรอ พวกกระจอกนี่ยั่วกันง่ายจริงๆเลยนะ <laughs> เจ้ากลับไปซะเถอะ ข้าไม่อยากจะสู้กับเจ้า เจ้าน่ะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าหรอกนะ ฮะ ยี่ยั่วแล้วยั่ว ปากเก่งดีนี่ เมื่อกี้นี้ข้าบอกเจ้าไปแล้วไม่ใช่หรือไง ว่าวันนี้ข้าจะมาถล่มสำนักของเจ้านะ
จะบอกว่ามาสู้ก็มาสู้สิ ให้ตายเถอะ มาบอกว่าถล่มใครมันจะไปเข้าใจกัน แล้วนี่เจ้าพวกนี้มันว่างมากนักหรือยังไงกันนะถึงได้เดินทางมาเพื่อท้าต่อยตีชาวบ้านไปทั่วน่ะ ก็ได้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเจ้าอยากจะสู้มากขนาดนั้นแล้วหรอกก็ ยี่เฟิง อายุ 20 ปี ระดับพลังปราณ มนุษย์ธรรมดาทั่วไป ความสามารถ เคล็ดวิชาหมัด ระดับเทพ เคล็ดวิชากระบอง ระดับเทพ เคล็ดวิชามีด ระดับเทพ เคล็ดวิชาฝ่ามือ ระดับเทพ เคล็ดวิชาตีดาบ ระดับเทพ การวาดภาพ ระดับเทพ เชิญเข้ามาได้เลย